คำว่า ภงด ซึ่งเป็นรหัสย่อที่ใช้แทนคำว่า ภาษีเงินได้ ในประเทศไทย ภงด ย่อมาจากคำว่า ภาษีงานดุล ซึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วน ภาษี พอเศร้าหมายถึงภาษี งาน งอเศร้าหมายถึงงานหรือกิจกรรมที่ทำในประเภทที่กำหนด ดุล ดอเศร้าหมายถึงดุลยพินิจการแยกประเภทของ ภงด จะเกิดจากตัวเลขหลัง ภงด นั้นๆ ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะหรือประเภทของภาษีเงินได้ที่เกี่ยวข้องเราจึงเรียก ภงด ว่าภาษีเงินได้ เพราะเป็นตัวย่อที่แทนที่คำว่า ภาษีเงินได้ และประเภทของ ภงด จะบ่งบอกถึงลักษณะของภาษีและ สถานการณ์ทางภาษีของผู้เสียภาษีในแต่ละกรณี ภงดหนึ่ง ภาษีเงินได้นิติบุคคล แบบภาษีหักณที่จ่ายเงินได้ประเภทเงินเดือน ภงดหนึ่งก ภาษีเงินได้นิติบุคคล แบบภาษีหักณที่จ่ายเงินได้ประเภทเงินเดือนสรุปประจำปี ภงดสอง ภาษีเงินได้จากดอกเบี้ยและเงินปันผลแบบภาษีหักณที่จ่ายดอกเบี้ยเงินปันผล ภงดสองก ภาษีเงินได้จากดอกเบี้ยและเงินปันผลแบบสรุปเงินได้จากดอกเบี้ยสรุปประจำปี ภงดสาม ภาษีเงินได้ที่นิติบุคคลต้องหักบุคคลธรรมดาแบบหักณที่จ่ายที่นิติบุคคล หักบุคคลธรรมดา ภงดสามก ภาษีเงินได้ที่นิติบุคคลต้องหักบุคคลธรรมดาแบบสรุปหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ สี่สิบห้า ลบสี่สิบแปด สรุปประจำปี ภงดห้าสิบเอ็ด ภาษีเงินได้นิติบุคคลครึ่งปี แบบยื่นภาษีนิติบุคคลครึ่งปี ภงดห้าสิบสาม ภาษีเงินได้ที่มีการหักภาษี ที่จ่ายมาแล้วแบบหักณที่จ่ายที่นิติบุคคลหักนิติบุคคล ภงดห้าสิบสี่ ภาษีเงินได้ที่นิติบุคคลตั้งอยู่ต่างประเทศ และไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศแบบหักณที่จ่ายนิติบุคคลที่ตั้งอยู่ต่างประเทศ และไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศ ภงดเก้าสิบ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้มีเงินได้กรณีทั่วไป แบบยื่นภาษีบุคคลธรรมดาสำหรับผู้มีเงินได้กรณีทั่วไป ภงดเก้าสิบเอ็ด ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินเดือนประเภทเดียวแบบยื่นภาษีบุคคลธรรมดาสำหรับเงินเดือนประเภท เดียว ภงดเก้าสิบสี่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปี แบบยื่นภาษีบุคคลธรรมดาครึ่งปีดังนั้น การใช้คำว่า ภงด เป็นทางการแสดงถึงบัญชีของแบบภาษีเงินได้ต่างๆที่ใช้ในประเทศไทย